วันนี้น้ำขึ้นสูงมาก เทศบาลต้องนำรถเนี่ยนะครับมา รับส่งนะครับ แขกของโรงแรมนะครับ ดูนะครับ ใช้รถค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า น้ำมันขึ้นมาสูง สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปุญญ์สตอรี่นะครับ วันนี้ตี๋ปุญ์สตอรี่มาดูบรรยากาศของน้ำท่วมเชียงใหม่นะครับ รอบนี้รู้สึกว่าจะมาหนักกว่ารอบเดิมๆนะครับ ด้านในนู้นจะลึกมากเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับว่า ใช้เรือนะครับ เอา แขกที่พักโรงแรมนะครับเข้าไปข้างในนะครับ เนี่ยนะครับถ้าเป็นตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเชิงสะพานนะครับ ลงไปข้างล่างเข้าไปข้างในโน้นจะลึกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะทางทางนู้นจะลาดชันแล้วก็ต่ำลงไปนะครับ รถกระบะก็ยังพอวิ่งได้นะครับ บริเวณนี้แต่ถ้าข้างในไม่ได้เลยนะครับ ก็ไปขนของจากที่ใกล้ๆอย่างนี้ออกมาได้ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวเป็นที่เป็นแขกของโรงแรมนะครับ รถก็จะบริการอย่างดีนะครับ มีร่มให้นะครับ ก็ เนี่ยครับเข้าไปข้างในส่งถึงโรงแรมนะครับ สีส้มก็จะเป็นรถของ เทศบาลเหมือนกันนะครับ ก็จะนำผู้ป่วยจากโรงพยาบาลออกมานะครับ รอคิวขึ้นรถกันต่อไปนะครับแขกโรงแรมก็คงจะแบบโอ้อะไรกันเนาะมาเนี่ยเจอน้ำท่วมเนาะ นะครับรถจอดตรงโน้นนะครับก็ต้องเดินไปขึ้นเอา นะครับบางคนก็เพิ่งจะมาเช็คอินนะครับ มาปุ๊บเจอน้ำท่วมเลย นะครับ มาครับคนก็เต็มนะครับ ตอนแรกผมก็ตกใจก็อู้อะไร มีเหมือนอะไรเนี่ยคล้ายๆกับ ตะข่ายนะครับตะข่ายที่มันเป็น ปิดล้อมอย่างดีล็อก เรามาดูที่น้ำปิงบริเวณกาดหลวงบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าน้ำปิงจะสูงขึ้นมากเลยนะครับ ก็ น้ำก็ ซึมออกมาตาม กระสอบทรายนะครับ บางทีกระสอบทรายก็จะมีช่องว่างนะครับ น้ำก็ยัง ไหลผ่านออกมานะครับ ก็จะทะลุเข้ามาในถนนนะครับ ด้านในที่จะเป็นบริเวณของกาดหลวงนะครับ คนก็มา ดูบรรยากาศกันเยอะนะครับ มาดูเก็บภาพเอาไว้นะครับ ไว้แบบ เป็นความทรงจำนะครับ ครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงสามแยกตรง กาดหลวงนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นแม่น้ำปิงนะครับ ก็ตรงแนวกระสอบทรายนะครับ บางจุดมันจะมีที่รั่วอยู่นะน้ำมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นว่าน้ำตอนนี้ก็อยู่ประมาณหน้าแข้งนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ ก็ ถ้าคืนนี้น้ำมันก็จะไหลลงมาสมทบเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ก็ นู่นนะครับ มันยังไหลมาจากทาง สะพานนครพิงค์นะครับ ด้านโน้นมันจะสูงนะครับ สูงแล้วก็น้ำมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามไปดูเนาะ โอ้ รู้สึกมันจะไหลแรงแล้วเนี่ย มันไหลมาจากไหนเนี่ยพี่ อ๋อ ออก มันล้นท่อออกมากะ แล้วคืนนี้ถ้าเปิ้นบ่สูบนี้มันถ้าจะท่วมแล้วเนาะ ในนี่นะ โอ้ย
ท่อที่ระบายลงน้ำปิงไง น้ำปิงมันสูงเลยเนี่ย เนี่ยน้ำปิงมันนี่กระสอบที่สองที่สามแล้ว
อันนี้มันไหลลงมาจากท่อระบายน้ำเนาะ โอ้
อุดแล้วบ่อยู่
ไหลจากน้ำท่อระบายน้ำนะครับ ตอนนี้คือน้ำปิงมันสูงกว่านะครับ มันก็เลยล้นทะลักตามท่อระบายน้ำแล้วก็ไหลลงมาอย่างนี้นะครับ คืนนี้มันก็คงจะลงไปท่วมตรงนี้แหละครับ แถวนี้น่าจะท่วมทั้งหมดนะครับ รอดูข่าวตอนกลางคืนต่อไปนะครับ เนี่ยบริเวณหน้ากาดหลวงตรงนี้นะครับ เป็นถนนน้ำก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ คืนนี้ไม่แน่นะครับ อาจจะท่วมบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้รถยังวิ่งได้อยู่ มาดูบริเวณทางเข้าไนท์บาซ่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ ดูนักท่องเที่ยวที่รอเข้าโรงแรมนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรถของเทศบาลนะครับ คอยรับส่งเข้าไปอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำตรงนี้ก็ท่วมสูงเหมือนกันนะครับ เดินเข้าไปก็จะลำบากนิดนึงนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีรถรับส่งให้นะครับ บริเวณนี้นะครับจะแห้งพร้อมๆกับท่าน้ำปิงลดลงนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นยังไงก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านพบกับสิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ขอบคุณนะครับ